ด่วนสบายใจได้โค้ชใหม่ซัปโปโรถูกใจฟอร์มสุภโชค ด้านปรเมศมีชื่อให้ได้ทุกนัดโอกาสลงเดี๋ยวมา ส่วนราชบุรียกเลิกสัญญาแข้งใบแดง ปิดท้ายชนาธิปลั่นไทยลีกปีนี้ผู้ตัดสินดีขึ้นเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ช่วงแรกขออัปเดตความเคลื่อนไหวของ 2 นักเตะไทย ในการค้าแข้งฟุตบอลเจลีก 2 กันหน่อยนะครับ หลายคนอยากให้ต้องซุยมาอัปเดต เริ่มกันที่เรื่องราวของสุภโชคสารชาตินะครับ ถึงแม้ว่าซัปโปโรฟอร์มในช่วง 2 เกมหลังสุดเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับ พวกเขาแพ้กับคู่ต่อสู้ อย่างเกมล่าสุดก็แพ้เบลาบิดอากิตะคาบ้านนะครับ โอกาสเลื่อนชั้นพูดตามตรงว่ายากมากๆนะครับ ตามหลังโซนเพย์ออฟเป็น 10 คะแนน ต้องชนะ 4 และลุ้นให้คู่ต่อสู้เนี่ย เรียกได้ว่า สะดุด 4 นัดติด ซัปโปโรจะไปชนะ 4 นัดรวดยังไงทรงแบบนี้ต้องบอกว่าเหนื่อย แต่ล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงฟอร์มทีมอาจจะไม่ดีแต่สุภโชคสารชาตินะครับคุณผู้ชม ดาวเตะทีมชาติไทย กลับมาสมบูรณ์เต็มร้อยปุ๊บ ได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง และผลงานในเกมล่าสุดกับเบลาบิดอากิตะ ดูดีนะ ได้บอลเยอะขึ้น มีส่วนร่วมกับทีม และเกือบทำประตูได้ ฟอร์มการเล่นของสุภโชคสารชาติเนี่ย ก็ถูกใจโค้ชคนใหม่ของซัปโปโรนะครับ อย่างชิโงชิบะตะ ซึ่งโค้ชอย่างชิโงชิบะตะคนนี้เนี่ย เขาเป็นลูกศิษย์เปโตวิชคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเล่นของซัปโปโรเนี่ยจะกลับมาเล่นในรูปแบบเดิมคือ 3-4-3 เพราะฉะนั้น 3-4-3 เนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นนักเตะตัวเก่าๆที่อยู่กับยุคมิชากลับมาเป็นตัวจริง แล้วก็หนึ่งในคนที่จะได้รับโอกาสเป็นตัวหลักกับระบบนี้คือสุภโชคสารชาตินะครับ โค้ชอย่างชิบะตะก็บอกว่าเขาจะใช้นักเตะที่เข้าใจระบบ ซึ่งสุภโชคเนี่ยเป็นนักเตะที่เข้าใจระบบ แล้วก็บทบาทของสุภโชคหลังจากนี้ให้จับตามองจะถูกขยับมาเล่นเป็นตัวข้างในมากขึ้น จะไม่ได้ถ่างไปริมเส้นเยอะ จะขยับมาเล่นตัวข้างในและจะได้บอลแล้วก็สร้างสรรค์เกมมากขึ้น เหมือนกับเกมที่เล่นกับเบลาบิดอากิตะ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะครับ สุภโชคในยุคของชิบะตะจะแตกต่างกับอิวามาสะที่ยังหาตำแหน่งให้สุภโชคไม่ได้ แล้วก็ยังใช้งานสุภโชคไม่ถูกจุด แต่พอเป็นโค้ชคนใหม่คนเนี้ย ผมว่าสุภโชคจะมีบทบาทมากขึ้น แต่ก็ต้องดูนะว่าซัปโปโรจะใช้โค้ชคนนี้ยาวเลยหรือเปล่า เพราะเอาจริงๆชิบะตะ กับประสบการณ์ในการคุมทีมชุดใหญ่ก็ไม่ค่อยมีรวมไปถึง โอกาสในการจะกลับไปเล่นสู่เจลีกหนึ่งถ้าใช้ชิบะตะผมบอกเลยว่ายากต้องหาโค้ชคนใหม่ผมว่าโยโมดะน่าสนใจแต่ก็รู้สึกว่าซัปโปโรเนี่ยน่าชิบะตะในการคุมทีมจนจบฤดูกาลนี้เพราะ เชื่อซัปโปโรคงไม่ได้คาดหวังที่จะลุ้นเลื่อนชั้นแล้วมันยากจริงอย่างตัวโค้ชอย่างชิงโงชิบะตะยังออกมาบอกเลยนะว่า โอกาสเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติเนี่ยมันยากมาก เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงแนวทางการเล่นจากยุคมิชามาเป็นอิวมาสะต้องใช้เวลาซึ่งมันใช้ระยะเวลาน้อยมากทำให้ทีมเนี่ยเสียสมดุลตอนนี้ต้องกลับมายึดแนวทางเดิม ถึงแม้ว่าโอกาสเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติยากแต่ทีมจะทำอันดับ ไปเล่นในลุ้นพื้นที่เพย์ออฟก็ต้องทำงานหนักกันต่อไปก็เดี๋ยวรอดูว่าซัปโปโรจะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆถ้าเช็คไม่เจ็บไม่ป่วยจะกลับมาเป็นตัวหลักและยืนยาวๆแล้วผมคิดว่าตอนนี้เป้าหมายของเช็คคือต้องการกลับมายิงประตูแล้วก็พาทีมเก็บ3คะแนนให้ได้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าโค้ชคนใหม่ได้ทำทีมช่วงเวลานี้กับ การเอาวิธีการเล่นเดิมๆที่มิชาเคยใช้มาในเจลีก นักเตะไม่ต้องปรับตัวอะไรมากดูว่าจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนเกมล่าสุดเสียดายที่เจอเบลาบิดเอาจริงๆซัปโปโรก็ไม่ได้แย่นะแต่เกมรับคือแย่แต่เกมรุกมันยังมีโอกาสเข้าทำแต่ก็ใช้โอกาสเปลืองหลังจากนี้มันต้องจูนทั้งเกมรุกเกมรับให้ลงตัวนะครับนัดต่อไปซัปโปโรน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมบุกไปเยือนเวนเฟรกโคฟุในวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2 นัดหลังจากนี้มันจะเป็นตัวชี้วัดว่าซัปโปโรจะสามารถไปลุ้นเพย์ออฟได้หรือเปล่าเพราะว่า เวนเฟรกโคฟุกับโอมิยะเนี่ยมันคือ 2 ทีมที่ลุ้น โซนเพย์ออฟลุ้นเลื่อนชั้นโดยตรงถ้าไม่ได้ 6 คะแนนหรือได้แค่ 2 หรือแพ้หมดไม่ต้องพูดถึงนะครับ อยู่กลางตารางแน่แต่ถ้าเกิดชนะ 2 นัด ติดต่อกันได้โอกาสจะกลับมาก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับส่วนปรเมศอาจวิไลหลังจากที่ไปอยู่กับจูบิโรอิวาตะในช่วงเลก 2 ของฟุตบอลเจลีก 2 โอกาส มีชื่อในเกมแรกแต่ก็ยังไม่ได้ลงเล่นและเกมล่าสุดที่จูบิโรอิวาตะบุกชนะมิโตะฮอริฮกเนี่ย ปรเมศมีชื่อแต่ก็ยังไม่ได้ลงเล่นนะครับแต่ผมก็ไปสอบถามพิธีมาซึ่งพิธีเขาติดต่อคุยกับ ตัว ทีมงานจูบิโร่ก็บอกว่าที่ฟ้องปรเมศมีชื่อเพราะว่าร่างกายดีแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือ สามารถยืนตำแหน่งการเล่นได้ดีขึ้นแต่โอกาสยังไม่มาเพราะว่าตัวผู้เล่นที่ส่งลงไปในช่วงแรกแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยยังทำผลงานได้ดีเพราะฉะนั้นปรเมศก็ต้องรอเวลาซึ่งผมว่าในทุก section การฝึกซ้อมหรือทุกวันเนี่ย ฟ้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด choice แรกคือมีชื่อให้ได้ติดต่อกันสัก 4-5 เกมก่อนแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวโอกาสจะมาโอกาสอาจจะเริ่มจากช่วงท้าย แต่ก็ต้องทำให้ได้ครับ5 นาที 10 นาทีมันคือล้ำค่าสุดๆเหมือนกับตอนที่สุภโชคเหมือนกับตอนที่พี่อุ้มธีรทร ที่เขาคว้ามาได้ นั่นแหละคือหน้าที่ที่ฟองต้องทำอดทนอย่างเดียวครับคุณผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกว่าฟุตบอลญี่ปุ่นเขาหนีห่างเราไปไกล การที่เราไปเนี่ยมันเหมือนเริ่มอะไรใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องสู้แต่ทิศทางดีขึ้นนะครับหวังว่าเกมหน้าจะมีชื่อเกมต่อไปจะมีชื่อถ้าเกิด 2-3 นัดฟ้องมีชื่ออ้าวคราวนี้ สามารถขึ้นมาอยู่ในสควอตได้ ส่วนโอกาสลงเล่นเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่สถานการณ์ของเกมเพราะฉะนั้นก็รอดูฟ้องปรเมศอาจวิไล ถ้ากลับมาช่วยทีมชาติไทยผมจะคิดว่าได้เห็นฟ้องเวอร์ชั่นใหม่ ผมคิดว่าเขาดีขึ้นกว่าตอนอยู่ที่ไทยลีกนะในมุมมองของผมนะตอนนี้นะครับน้องก็สู้เต็มที่แหละ ร่างกายดีขึ้นแต่เพียงตอนนี้มันต้องหาโอกาสลงเล่นมันเป็นเรื่องสำคัญของการเป็นนักฟุตบอล ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าฟ้องจะได้เล่นในเกมนัดต่อไปหรือนัด2นัด3หลังจากนี้หรือเปล่านะครับ ไปอัปเดตเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยไปเริ่มที่ราชบุรีครับคุณผู้ชม จำได้ไหมเกมแรกที่ราชบุรีลงสนามเนี่ย พวกเขาเสมอพลังการ1-1เกมนั้นราชบุรีเนี่ยเหลือ10คน นักเตะต่างชาติคนใหม่ที่เข้ามาแทนที่ของเดแปเนี่ยอย่างออตมันดาดูนเนี่ย โอ้โหผลงานคือแย่มากนะยังเล่นกับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้แถมยังไปหัวร้อนนะครับคุณผู้ชมไปเล่นนอกเกมจนทำให้ราชบุรีเหลือ10คน เหลือ10คนเนี่ยมันทำให้เพื่อนร่วมทีมเหนื่อยล่าสุดเนี่ยด้วยการที่นักเตะยังปรับตัวไม่ได้แล้วก็พฤติกรรมในสนามเนี่ยชอบเล่นนอกเกมเสียใบแดงเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อทีมทำให้ราชบุรีเนี่ยคุยกับออสมันดาดูแล้วก็มีการตกลงยกเลิกสัญญานะครับด้วยความยินยอมจากทั้งสองฝ่ายทั้งตัวทีมราชบุรีเองแล้วก็ตัวของออสมันดาดูนเองนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามาแล้วมันสร้างความแตกต่างไม่ได้และยังสร้างภาระให้กับทีมอีกก็เลยต้องแยกทางกันออกไปซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของโลกฟุตบอลนะในเมื่อปรับตัวไม่ได้ทัศนคติไม่ตรงกันก็ต้องแยกทางให้จับตามองราชบุรีนะครับกับการไปหานักเตะคนใหม่เข้ามาแทนที่ผมรู้สึกว่าการขาดหายไปของเดแปเนี่ยมันส่งผลเยอะ จริงเพราะเดแปปีที่แล้วเล่นดีมาก ดูว่าคนอื่นที่เข้ามาจะทดแทนได้หรือเปล่ามีเดแปเนี่ยตาหน้ากับเอ็นจิว่าเล่นง่ายแต่พอปีนี้ไม่มีเนี่ยเห็นได้ชัดว่า โอ้โห มันเหนื่อยขึ้นก็เดี๋ยวเราติดตามแต่ยี่ห้อราชบุรีเวลาไปดึงนักเตะต่างชาติเนี่ย เขาทำได้ดีอยู่แล้วเราลุ้นกันปิดท้ายเมื่อวานนี้ผมไปเจอพี่เจชนาธิปสงกระสินมานะครับที่งานเปิดตัว ช็อปใหม่ของมิซูโน่ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับที่สเตเดียมวันพี่เจได้พูดคุยถึงหลายๆเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องของการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินครับคุณผู้ชม พี่เจชนาธิปเนี่ยบอกว่าการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินไทยลีกในฤดูกาลนี้รู้สึกว่าผู้ตัดสินเนี่ยเป่าได้ดีขึ้นไหลลื่นขึ้น อันนี้ก็ขอชื่นชมแล้วก็นักบอลไทยลีกทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกมมันไม่ได้หยุดบ่อยเหมือนปีที่แล้วส่วนใครที่ลงไปนอนเนี่ยแนะนำให้ไปนอนที่บ้านนะพี่เจบอกเพราะควรจะลุกขึ้นมาเล่นฟุตบอลจริงๆถ้าไม่ได้เป็นอะไรเขาบอกว่าอยากให้ผู้ตัดสินเนี่ยเป่าให้ดีแบบนี้ไปตลอดคือเกมแรกมันเปิดหัวมาดีแล้วก็หวังว่าจะรักษามาตรฐานและเป่าให้ดีตลอดแล้วฟุตบอลไทยลีกมันจะมีคุณภาพที่ดีมากขึ้นอันนี้คำพูดจากพี่เจชนาธิปโดยตรงเลยนะครับนอกจากนี้พี่เจชนาธิปยังกล่าวถึงพี่มุ้ยก็บอกว่า ได้พูดคุยกันตลอดเขาบอกเลยว่าธีรศิลป์แดงดายังไงก็คงเป็นธีรศิลป์แดงดา เขายังคงเก่ง คือ เขามีโอกาสเขาสามารถทำได้หมดและที่สำคัญพี่เจเป็นกำลังใจให้พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ย ทำให้ได้ อีก13ประตูเพื่อเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของฟุตบอลไทยลีกแบบคนเดียว พี่เจเชื่อว่าพี่มุ้ยคุณภาพแบบนี้จะทำได้พี่เจก็ส่งกำลังใจให้ชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามโอ้โหแต่เรื่องของผู้ตัดสินนะเป่าดีขึ้นนี้ผมโอเคแต่ไม่อยากให้มีแค่เกมแรกขอให้รักษามาตรฐานเป่าให้ดีแบบนี้ไปตลอดทั้งฤดูกาลครับคุณผู้ชมไทยลีกเปิดฉากมาเร้าใจและ ขอให้รักษามาตรฐานแบบนี้ลีกที่โด่งดังลีกที่คุณภาพเนี่ยเขารักษามาตรฐานได้แต่ไทยลีกเนี่ย มันมีภาพจำคือเปิดมา 2-3 เกมดีแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันเริ่ม drop อย่าเป็นแบบนั้น ให้มันอยู่ในมาตรฐานที่สูงไปให้ตลอดครับแล้วฟุตบอลไทยลีกจะมีมาตรฐานและคุณภาพที่มากขึ้นนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้คิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ใน YouTube ต้องซุยรวมไปถึงกดไลค์กดแชร์มุ่งสู่ 30,000 sub ไปด้วยกันแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ